สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องสาวญ้อสิชวนมากิน อันยำเห็ดเข็มทองใส่อันลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จานนึงจ้ะพี่น้องเฮ็ดบ่หลายเฮ็ดพอดีอิ่มจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินอันยำลูกชิ้นใส่อันเห็ดเข็มทองนำสาวญ้อเนาะจ้ะ จ้าก่อนสาวญ้อสิกินสาวญ้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่พี่น้องเข้ามารับชมช่องสาวญ้อมาโดยตลอดนะจ๊ะ สาวญ้อขอบคุณหลายๆจ้าสาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้า ขอบคุณจ้า มาจ้าพี่น้องมากินนำสาวญ้อ แล้วก็มีน้ำมันผลไม้นำจ้าพี่น้อง จ้ะ น้ำผลไม้ พอดีเลิกงานแล้วก็แวะไปซื้อของจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้น้ำผลไม้มา หวานเย็นชื่นใจ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง น้ำผลไม้เย็นๆแล้วก็ยำลูกชิ้นใส่เห็ดเข็มทองครึ่งนึงห่อนึงจ้ะแต่สาวญ้อยำแค่ครึ่งเดียวย่านกินบ่หมดจ้ะ น้ำลายกลืนกลืนน้ำลาย <laughs> น้ำลายกลืน <laughs> ซูดน้ำก่อนพี่น้อง เปรี้ยวหวาน แซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่หมูสับนำเป็นน้ำซุปจ้ะ พี่น้อง เสียงยำ เสียงยำกึดๆเลยจ้ะ มื้อนี้นั่งกินอยู่ห้องครัวจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง อยากหยังก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ซื้อของมาเฮ็ดกินเอาจ้ะ ได้กินหลายคาบจ้ะพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีจ้ะพี่น้อง คำนี้ใหญ่รสมาจากพี่น้องมึง <laughs> พริก3 เม็ดนี่เนาะ ถ้าพริกเม็ดใหญ่เผ็ดน้อยนึงอ่ะ <laughs> เริ่มกินทุกตอนพริกอ่ะ พอดีอิ่มพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ กินไปกินมาเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดแล้วจ้ะ แซ่บเนาะ <laughs> น่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งจ้ะพี่น้อง แซ่บ แต่ลูกชิ้นหยังสาวญ้อกินได้หมดแล้วจ้ะ แซ่บหมด บ่กินแต่ลูกชิ้นเนื้อจ้ะ สาวญ้อบ่กินเนื้อ แต่ก่อนกินอยู่พี่น้อง มักคือกันกับเนื้อ สาวญ้อกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แซ่บ แต่พอบ่ได้กิน 5-6 ปีแล้ว ก็เลยบ่คิดอยากอีกเลยนะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยเซาเลย บ่กินเลย <laughs> หมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่อันหมูสับจ้ะ เฮ็ดเป็นน้ำนัวซื่อ บ่ค่อยเน้นเนื้อปานใด <laughs> บ่ค่อยเน้นหมู อันนี้ก็แซ่บพี่น้อง เปรี้ยวๆ หวานๆ จ้ะ อันนี้มันหยัง แอปเปิ้ล ยัวบะ มันหยังเนาะ ยัวบะ สตรอเบอรี่บ่จ้ะ มันหยังบ่ อีกอันนึง <laughs> อ่านบ่ออก สามอย่างจ้ะอยู่ในนี้ อาจจะเป็นหมากหยังพี่น้อง อันทับทิมมันนะ น่าจะเป็นทับทิมจ้ะ สีแบบนี้เนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวหวาน จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวญ้อก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มานั่งเบิ่งสาวญ้อกินยำ <laughs> คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย มีความสุขหลายๆ จ้า